โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นิ่มก็ มาถ่าย ดอกซากุระ ซากุระอันนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะ จะเป็นพันธุ์ใหญ่ที่ดอกเขาจะใหญ่มาก ไม่เหมือน ดอกซากุระดอกเล็กๆที่นิ่มเคยถ่ายให้ดูนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวนิ่มตอนเย็นๆเดี๋ยวนี้จะพาออกมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ จะพามาดูอีกครั้งหนึ่งว่า เขาจะเปิดไฟแล้วมันสวยขนาดไหนนะ เดี๋ยวนิ่มจะเดิน ไปอย่างนี้นะ เพราะมันจะเดินย้อนแสงอ่ะนิ่มกลัวมันมืดหน่อยอ่ะ มันจะมืดหน่อยหน่อยนะคะ พยายามจะเดินถอยหลังดีกว่าเนาะ เดินถอยหลัง เดินถอยหลังนะคะ จะเห็นภาพ จะได้เห็นภาพที่แบบสวยงามมากเนาะ นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งอันนี้เราก็จะเห็นเป็นสองต้นแล้วนะ เป็นสองต้นนะนิ่มเดินถอยหลัง นิ่มเดินถอยหลัง เพราะว่าถ้าเดินไปทางนู้นมันจะย้อนแสง มันจะย้อนแสงไปนะ นี่ก็จะเดินแบบนี้ เดินถอยหลัง ให้ดูถอยหลังกันอย่างนี้นะ มองเห็นไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่จะซูมให้ดู ค่อยๆซูม โอเคไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ เห็นดอกมันไหมคะ ดอกมันก็จะสวยมาก สวยมาก โอ้โห แบตจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนิ่มกลับขึ้นไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวแบตจะหมดนะ โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นิ่มก็ มาถ่าย ดอกซากุระ ซากุระอันนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะ จะเป็นพันธุ์ใหญ่ที่ดอกเขาจะใหญ่มาก ไม่เหมือน ดอกซากุระดอกเล็กๆที่นิ่มเคยถ่ายให้ดูนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวนิ่มตอนเย็นๆเดี๋ยวนี้จะพาออกมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ จะพามาดูอีกครั้งหนึ่งว่า เขาจะเปิดไฟแล้วมันสวยขนาดไหนนะ เดี๋ยวนิ่มจะเดิน ไปอย่างนี้นะ เพราะมันจะเดินย้อนแสงอ่ะนิ่มกลัวมันมืดหน่อยอ่ะ มันจะมืดหน่อยหน่อยนะคะ พยายามจะเดินถอยหลังดีกว่าเนาะ เดินถอยหลัง เดินถอยหลังนะคะ จะเห็นภาพ จะได้เห็นภาพที่แบบสวยงามมากเนาะ นะคะ